ลักษณะของการทำที่ล้อมคอกควายคอกวัวเนี่ย ใช้ไม้อะไรครับคุณลุง
อันนี้เรียกต้นจิกครับ
ต้นจิกใช่ไหมครับคุณลุง
ต้นจิก ภาษาเขมรเขาเรียกไม้ประเจะ
อืม ไม้ประเจอะครับภาษาเขมรนะครับท่านผู้ชม คือมันมันมันดีกว่า ใช้ปูนยังไงครับคุณลุงพอจะบอก
เป็นไม้เนื้อแข็งมันแก่นมันเยอะมันใช้แล้วอายุมันยืน
อ๋อแก่นมันเยอะ
ครับ
ไม้ประจิกใช่ไหมครับ
ไม้จิก
ไม้ประจิก
ไม้จิกไม้จิก
อ๋อไม้จิก
ภาษาไทยไม้จิก
อืม สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับพบกับช่องผลเจริญการเกษตรนะครับ ช่องที่รวมเรื่องราวเกี่ยวกับเกษตรไว้ทุกท่านได้รับชมนะครับวันนี้ พาทุกท่านมาดูการทำรั้วนะครับนี่นะครับ โดยใช้ไม้นะครับในการที่จะล้อมนะครับอาจจะล้อมคอกวัวหรือที่นาก็ได้นะครับ มาทำความรู้จักนะครับกับคุณลุงนะครับว่ามัน ใช้วัสดุแบบไหนนะครับแล้วก็ทำแบบไหนยังไง ครับผมสวัสดีครับลุงครับ
สวัสดีครับ
ครับแนะนำตัวหน่อยครับชื่ออะไรครับ
ผมชื่อติณกรอนุเคราะห์ครับ
ครับผมคุณ
เป็นเจ้าของคอก
คุณพ่อชื่อเล่นอะไรครับ
ชื่อกวดก่อกวด
อ๋อกวดใช่ไหมครับคุณลุงกวดนะครับ
ครับ
อ่าตรงนี้บ้านอะไรครับคุณลุง
บ้านโชค
บ้านโชคใช่ไหมครับ
บ้านโชคหมู่หนึ่งหมู่หนึ่งจารพัฒน์
อ๋อบ้านโชคหมู่หนึ่งจารพัฒน์ คือเห็น ทำเนี่ยนะครับล้อม อ่าคอกวัวคอกควายใช่ไหมครับตรงนี้
ครับ
อ่า ลักษณะของการทำที่ล้อมคอกควายคอกวัวเนี่ย ใช้ไม้อะไรครับคุณลุง
อันนี้เรียกต้นจิกครับ
ต้นจิกใช่ไหมครับคุณลุง
ต้นจิก ภาษาเขมรเขาเรียกไม้ประเจะ
อืม ไม้ประเจอะครับภาษาเขมรนะครับท่านผู้ชม คือมันมันมันดีกว่า ใช้ปูนยังไงครับคุณลุงพอจะบอก
เป็นไม้เนื้อแข็งมันแก่นมันเยอะมันใช้แล้วอายุมันยืน
อ๋อแก่นมันเยอะ
ครับ
ไม้ประจิกใช่ไหมครับ
ไม้จิก
ไม้ประจิก
ไม้จิกไม้จิก
อ๋อไม้จิก
ภาษาไทยไม้จิก
อืมไม้จิก
ต้นจิก
ต้นจิก แล้วไปสั่งมาจากไหนครับนี่คุณลุง
พอดีลุงแกมีป่าอยู่แกก็เลยตัด
อ๋อมีป่าอยู่แล้ว
ครับเพราะว่าแกแกจะทำการเกษตร
ทีนี้ก็ตัดขาย อ๋อจะทำการเกษตร
แกจะเปลี่ยนป่า ทำเกษตร
ความยาวแต่ละท่อนนี้เท่าไหร่ครับ
ก็ถ้ารุ่นนี้เฉลี่ยแล้วสองเมตรยี่สิบ
สองเมตรยี่สิบ
ครับ
ความยาว โอ้แล้วก็เป็นแก่นเลยนะครับท่านผู้ชม
ครับไม้แก่นดีๆทั้งนั้นเลย
อืมไม้แก่นดีๆเลย อ่าในการทำนี่ขุดลงไปเท่าไหร่ครับลุงประมาณเท่าไหร่ความลึก
อันนี้ก็ผมเจาะลงไปประมาณหกสิบถึงเจ็ดสิบเซน
ใช้เครื่องเจาะใช่ไหมครับ
อ่าใช้เครื่องใช้เครื่อง
อ๋อใช้เครื่องเพราะว่าช่วงนี้ดินมันแข็งแล้วใช่ไหมครับ
ไม่ใช่เครื่องมันจะพอดีกับต้นแล้วมันจะไม่ค่อยโยก
อ๋อเราคือเรา เราสวมเข้าไปเลยแล้วก็ลงดินนิดหน่อย
ส่วนไปเลยไม่ อ่าไม่ไม่เหมือนขุด
อ๋อแน่นเลย
มันแน่นปกเลย
อันนี้พื้นที่ตรงนี้ยาวเท่าไหร่ครับลุงประมาณ
จากนี้ไปนี่ก็ อ่าประมาณแปด
แปดสิบเมตร
ไม่ถึงสี่สิบเมตร
สี่สิบเมตร
เพราะมันหักไปนู้นมันจะครบห้าสิบพอดีเลย
อืมใช้ประมาณสักกี่เสาครับนี่
อันนี้ผมเหมามาเจ็ดสิบต้น
เจ็ดสิบต้น
ครับ
ล้อมจากนู่นเลยใช่ไหมครับ
ครับคือตรงนี้สองร้อยเมตรอะ
โอ้สองร้อยเมตร
ที่ที่ใส่มันใส่ลวดเนี่ยพอลวด
อืม
อ่าลวดม้วนละม้วนละห้าสิบเมตร
ม้วนละห้าสิบเมตร
ครับคือแถวหนึ่งเนี่ยหมดสองม้วน
แถวหนึ่ง
ครับ
อ๋ออย่างแถวนี้ก็
แถวแถวล่างเนี่ยเพราะคิดแต่แค่แถวล่างเนี่ย
อ๋อแถวล่างนี้นะครับท่านผู้ชม
ไปสุดถึงประตูนู่นก็ร้อยเมตรพอดี
โอ้นี่ยาวยาวไปเกือบร้อยเมตรนะครับ หมดสองสองม้วน
อันนี้อ่าแถวนี้หมด อันนี้สี่แถว
สี่แถว
ก็สี่ม้วน
สี่ม้วน
ครับ
อ๋อสี่แถวก็สี่ม้วน แถวละม้วน
ครับ
อ๋อแถวละม้วน
แถวละม้วนยาวพอดีเป๊ะเลย
ยาวไปเลยนะครับ
ครับ
นี่นะครับท่านผู้ชม
ไม่ต้องต่อ
สวยมากเลยนะครับคือไม้พวกนี้มันมีอายุนานใช่ไหมครับ
มีอายุนานครับเพราะเพราะแก่นมันดี
คุณลุงกวน อืม แก่นมันดี
ไม้ไม้เนื้อแข็ง
ดีกว่าใช้พวกเสาปูนแน่นอน
ครับพอเสาปูนถ้าวัวควายมันโยกแล้วมันถ้าหักแล้วมันจะซ่อมไม่ได้
อ่า มันจะซ่อมไม่ได้
อืมมันจะหักกลาง
อืม แล้วราคานี้แพงไหมครับ <laughs>
แต่ว่าต้นต้นจิกก็ถือว่าแพงอยู่เพราะว่าเพราะว่ามันหายาก
แพงหายาก หายาก
ครับ
อ่าแต่ถ้าใครอยากสนใจนะครับสนใจอยากได้ เสานะครับแบบนี้นะครับคุณลุงคุณลุงกวนเรามีมีเบอร์ให้ติดต่อไหมครับหรือว่าจะซื้อสั่งที่ไหน
ก็โทรสั่งที่ผมก็ได้
สั่งกับคุณลุงเองเลย
ครับ
มีเบอร์โทรไหมครับ
เบอร์ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
หนึ่งเก้าหนึ่ง
หนึ่งเก้าหนึ่ง
หกสองสี่เจ็ด
หกสองสี่เจ็ดนะครับหกสองสี่เจ็ดเดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์ให้ที่หน้าจอนะครับท่านผู้ชม
ครับ
เผื่อท่านใดสนใจนะครับเนี่ยนะครับ
รีบสั่งด่วนเพราะมีจำนวนจำกัด
มีจำนวนจำกัดเพราะว่ามันหายากใช่ไหมครับ
ครับ
มันเป็นไม้หายากแล้วมันเป็นเนื้อแข็ง
มัน เขาเขาจะหยุดตัดแล้ว เพราะว่าคนคนนู้นร้อยต้นคนนู้นห้าสิบต้นบางทีก็
อ่านะครับ ครับ
ไม่รู้แกจะตัดเพิ่มหรือเปล่า
โอ้นั่นนะครับมันมันสวยด้วยนะครับคุณลุง
ครับ
แล้วก็ถ้าเราเอา เอาลวดหนามหรือไม้ไผ่ก็ได้ใช่ไหมครับ
ครับก็
อ่า
คลึงหัวท้ายแล้วก็ดึงเอ็นให้หัวมันเท่าๆกันมันจะดูดี
อ่ามันสวยงามเลยนะครับ
ครับมันจะเป็นระเบียบในตัวด้วย
นี่นะครับ เป็นระเบียบ อ่าส่วนราคาก็โทรมาคุยเนาะคุณลุง
ครับครับ
ราคาไม่แพงคุ้มคุ้มแน่นอน
คุณแน่นอนเพราะว่าต้นไม้ชนิดนี้หายาก
คุ้มแน่นอน ครับ นี่นะครับ
นู่นห้าสิบหกสิบปีนะลืมเลยเลยท่านนี้
<laughs> ลุงลุงแกทำล้อมนะครับตรงนี้คุณลุงเลี้ยงควายด้วยนะครับ นี่นะครับ แต่ว่า ยังไม่ค่อยลงตัวเดี๋ยวจะมาถ่ายอีกที อ่า <laughs> อ่าเราปรับพื้นที่นะครับทำให้สวยงามก่อน
เราปรับพื้นที่เรียบร้อยก่อน
แล้วค่อยมาถ่ายนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชมท่านใดสนใจนะครับติดต่อคุณลุงนะครับคุณลุงกวนได้นะครับ
ลุงกวดลุงกวด
สวยงาม ลุงกวดอ่าลุงกวดขอไป
ก็มีเฟซอยู่มีเฟซก็กวดอยู่
ลุงกวดนะครับ นี่นะครับ เป็นไม้จิกนะครับ รั้วนะครับรั้วไม้ โอเคนะครับ อันนี้เป็นคลิปสั้นๆแล้วกันนะครับ มีคุณลุงกวดมีอะไรจะฝากไหมครับเผื่อท่านผู้ชมชมอยู่
ก็ถ้าใครสนใจรีบๆติดต่อมานะครับ เพราะว่ากลัวคนอื่นจะสั่งหมดก่อน
ครับ ครับ ผมผมจะจองไว้แล้วก่อนเลย
เออ
<laughs> เดี๋ยวไม่ทันเขานะครับ
จะได้จะได้รีบโทรบอกแกไว้
ก็ผม ผมก็อยากได้เหมือนกัน โอเคครับ วันนี้ขอบคุณลุงกวดมากนะครับ ที่ให้ข้อมูลครับผมสวัสดีครับ
ครับ ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ